สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงภาษาจีนนะคะ โอเค ต่อมานะคะเรามากันในหมวดวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ของภาษาจีนเนี่ยมีทั้งหมด สี่รูปแต่ห้าเสียงนะคะ สี่รูปแต่ห้าเสียงนะคะ มันเป็นยังไงคะอ่าโอเค เราซื้อจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ สี่รูปก็คือมีทั้งหมดเนี่ยสี่รูปนะคะ รูปแรกนะคะเป็นขีดยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ขีดแนวนอนแบบนี้เลย รูปที่สองนะคะเฉียงขึ้นเล็กน้อยค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าขึ้นภูเขาขึ้นภูเขานะคะ ต่อมาเสียงที่สามนะคะ เป็นเสียงคนตกหล่มนะคะ เป็นเสียงคนตกหล่มนั่นเองนะคะ และเสียงสุดท้ายเสียงที่สี่นะคะ เป็นเสียงลงเขาค่ะ เป็นเสียงลงเขาค่ะ โอเค ที่เราซื้อบอกว่ามีห้าเสียงนะคะ มีห้าเสียงเดี๋ยวเราซื้อจะมาบอกนะคะ เสียงที่หนึ่งเนี่ยเจ้าขีดยาวๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเสียงสามัญค่ะ เสียงสามัญก็คือปา ตา เธอ เนอ อะไรอย่างนี้ค่ะ ที่เป็นเสียงเรียบๆนะคะ ก็คือเสียงสามัญนั่นเองนะคะ เสียงสามัญ ต่อมาเสียงขึ้นเขานะคะ เสียงขึ้นเขาจะเป็นเสียงไม้จัตวาของประเทศเรานั่นเอง เช่น ป๋า จ๋า ขา หนา นั่นเองนะคะ พอมาเสียงตกหล่มของเรานะคะ เสียงตกหล่มของเราเป็นตัว วี อย่างนี้เนาะ ง่ายกว่า โอเค เป็นตัว วี เนาะ จะเป็นเสียงไม้เอกค่ะ เช่น ป่า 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 หรือเนิน เนิน เนิน อ่า อันนี้เราซื้อเอาสระผสมมาผสมกันเนาะ ต่อมานะคะ เสียงที่สี่ เสียง เสียงสุดท้ายที่มีรูปนะคะ คือเสียงไม้โทนะคะ ไม้โท เช่น โป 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 ปุ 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 ประมาณนี้ค่ะ ส่วนเสียงสุดท้ายนะคะ มาแต่เสียงไม่มีรูปนะคะ ก็คือเป็นเสียงเบานะคะ เป็นเสียงเบานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ออกเสียงเจ้าพวกนี้นะคะ ในกรณีที่เป็นคำถามนะคะ เป็นคำถามเช่น มา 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 หรือ ปะ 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 อ่ะ เดี๋ยวเราจะผันเสียงให้ฟังหนึ่งครั้งนะคะ เอาสระเดี่ยวมาผันนะลูกนะ อา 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 อะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอักษรเสียงนะคะในภาษาจีนนะคะ เราซื้อเนี่ยได้ถ่ายทอดไปให้ฟังหมดแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่เออฟังไม่ค่อยทันนะคะ ลูกไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะอยู่กับหนูตลอดไปเลยนะลูกนะหนูสามารถกรอฟังเปิดฟังได้นะคะ อาบน้ำเข้าห้องน้ำก่อนนอนตื่นนอนมานะคะ สามารถเปิดฟังได้เลยนะคะลูกมันยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเสียงเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยเนาะแล้วก็เป็นเสียงแปลกใหม่ของเรา โอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนที่เปิดคลิปเราซื้อขึ้นมาดูและตั้งใจฟังเราซื้อนะคะสำหรับใครที่ออกเสียงตามเราซื้อเราซื้อก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ โอเค แล้วเจอกันค่ะ เจเจียน。